สวัสดีครับ ผมเซลแขก Honda Big Wing อุบลนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่โชว์รูม Honda Big Wing อุบลเช่นเคยนะครับผมกับในส่วนของตัววันนี้กับเจ้าตัว เอ็น ที หนึ่งพัน นะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับผมเรายังได้ในส่วนของตัวโปรโมชั่นของ Motor Show อยู่นะครับซึ่งของเราจะได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลด gift voucher ให้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับรถเพียงอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับผมผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันสามร้อยแปดสิบหก บาท หกสิบ งวดเท่านั้นนะครับผมไม่ เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเรายังในส่วนของตัวฟรีประกันชั้นหนึ่งทะเบียนพรบแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนฟรีให้อีก สอง ปี และก็สิทธิพิเศษนะครับผมอบรมการขับขี่จากทาง Honda Big Wing อุบลฟรีตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับผมของเรามีพร้อมรับในส่วนของตัวสีเทาครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นนี้นะครับลูกค้าสามารถทำเรื่องจองได้จนถึงวันที่ หก เมษายนนี้นะครับรับรถได้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้กันเลยทีเดียวครับผมและช่วงนี้ของเรามีโปรโมชั่นนะครับผมงาน Big Sale Motor Show อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลอุบลนะครับผมลูกค้าสามารถแวะเวียนเข้าไปชมกันได้ แล้วก็รับข้อเสนอพิเศษนะครับภายในงานกันได้นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม โชว์รูม Honda Big Wing อุบลยินดีให้บริการนะครับ